เรากำลัง ทำจิตอาสา ขัดห้องน้ำวัดกันอยู่นะคะ โดยคุณนุ่น คุณนุ่นหันมาสิคะ นี่ต่อไปนะคะ คุณจิมมี่คะ นี่ค่ะ นี่น่าจะเป็นห้องน้ำหญิงนะคะ
มึงมันไม่มีทางหรอก นู่นไปห้องน้ำชายด้วย
นี่คุณอ้อย คุณอ้อยกำลังขัดอยู่นะคะ เฮ้ยกำลังยืนอยู่ นี่นี่คุณซันนะคะ นี่นะคะให้ดูให้ดูสภาพห้องน้ำนะคะ ว่าขัดจริงๆ นี่ค่ะ ห้องนี้ของคุณมาร์กนะคะ
ทำไมไม่ให้มันสะอาดค่อยเช็ด
นี่ของคุณมาร์ก ดูนะคะว่าขัดจริงๆ
ค่อยเช็ด
นี่ค่ะ กรุณารักษาความสะอาดด้วยนะคะ นี่ของคุณโรสค่ะ
นี่จิมมี่
คุณโรสทำหน้าที่อย่าง
อุ้ย
ขมักเขม้นนะคะ นี่อันนี้ส่วนนี้คือห้องของคุณไปค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู ห้องโซนห้องน้ำของผู้ชายนะคะ นี่นะคะ เรากำลังเดินมาถึงโซนห้องน้ำของผู้ชายแล้วนะคะ จะเป็นฝั่งผู้ชาย ก็ได้แก่คุณเบิร์ตนะคะ กำลังขัดห้องน้ำอย่างขมักเขม้นแต่ดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโอ้โห
นี่คือคุณปอนนะคะ ถือเป็ดกับกาบอยู่ หมูอย่าเพิ่งฉีดโดนกู นี่นะคะ นี่คือคุณเจมส์ค่ะ เป็นห้องน้ำของผู้ชาย กำลังขัดอยู่นะคะ นี่คือ เราดูกันนะคะ นี่ของคุณเนทค่ะ คุณเนทถอดถอดกางเกงค่ะโอ้ยไม่ใช่ ถอดรองเท้าค่ะ เนทหันมาค่ะสองนิ้วค่ะ เย้ นี่ส่วนนี้ห้องของห้องของคุณก๊อตนะคะก๊อตหันหน้ามา อ่าไม่ใช่นี่หว่าเออใช่นี่หว่า เออส่วนห้องนี้ดูพิลึกชอบกลนะคะ เป็นห้องของคุณอาร์ตค่ะ คุณอาร์ตหันมาค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณอาร์ต นี่นะคะ นี่ได้แก่คุณหมูค่ะ คนขับรถมา ก็
วิดีโอที่สองคือ อี พี ของสองของ เออ กูตั้งชื่ออะไรวะ เออ นั่นแหละ ไปชมต่อ อี พี สามกันเลยนะฮะ บ๊ายบาย
ไปบ๊ายบายไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย นี่คนถ่ายค่ะ ยิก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 